ครับ เดี๋ยววันนี้ พักเที่ยงครับ เดี๋ยวพามาดูเซตที่จัดไว้ครับสำหรับลูกค้ากันนะครับ ก็นี่แหละครับ mix โปรยูโรเทคนะครับ cross สองทาง อี คิว สไลด์สั้น แบรนด์เดลต้าครับ แล้วก็ขุมกำลัง TK Series สี่พัน ในการจัดเซตนะครับหนึ่งตัว ใช้เล่นไฟบ้านสบายๆนะครับ ในสไตล์ของ TK ต้นคูณ Power Amp Class G นะครับ เดี๋ยวมาฟังน้ำเสียงที่อยู่ในตู้นะครับ ตอนนี้เปิดตู้เบสสี่ใบนะครับ ดอก TK ยี่สิบห้า มิลนะครับ ดอกแบรนด์ใหม่ของเราเองกับตู้สูตรแผ่นดินไหว ในแบรนด์ของนัตติชานะครับ แล้วก็ตู้ พี เอส หนึ่งใบนะครับ armature ไม่ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวจะลองฟังเสียงน้ำเสียงของดอก TK ดูครับ กับเซตประหยัดที่สามารถ จัดงบประมาณให้คนที่มีงบพอเอาไปออกใช้งานได้นะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวลองฟังดูครับ นี่เป็นระยะประมาณ สิบเมตรนะครับ ของดอก ที เค นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะพาไป ฟังกัน ชัดๆนะครับ นะครับก็ฟังอยากให้ลองสัมผัสฟังกันจริงเดี๋ยวมีโอกาสนะครับเดี๋ยวถ้าได้ออกงานเดี๋ยวจะเอาไปให้ฟังสัมผัสกันนะครับกับสไตล์ของ ที เค เองนะครับดอกจะเป็นสไตล์ เจ บี แอล นะครับทั้งเนื้อผ้าทั้งเกรดนะครับก็เสียงออกมานุ่มลึกนะครับ รับรองว่าสมราคาแน่นอนนะครับนะครับ นี่ครับตอนนี้เราเสียบไฟบ้านเล่นนะครับใช้ ที เค Series สี่พัน ขับนะครับก็ สบายๆครับ เสียงเดซิเบลขนาดนี้ นะครับ และเช็ดขนาดนี้นะครับเราว่าเปิดได้ สะใจแล้ว ไม่อายใครนะครับสำหรับเซตประหยัดนะครับสี่ คูณเอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นเซตสี่คูณกับ พี เอส อีกสี่ใบนะครับนะครับกำลังเตรียมอยู่นะครับ ดอก จะใส่ พี เอส สิบห้าเนี่ยใช้เลือกคันนี้มานะครับตอนนี้ดอกเรายังทำไม่ทันนะครับ นี่เลยครับ ช่างฝีมือใหญ่ครับอาจารย์อี นะครับ ยังไงก็ บุคคลนะครับ ที่พอ มีงบประหยัดประหยัดก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมรับจัดจัดเซตนะครับ นะครับผมและขายสินค้ามือสองนะครับ รวมถึงขายสินค้าในแบรนด์ของ ที เค เองนะครับ ก็สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับทางหน้า Facebook และเพจนะครับ ยังไงก็ได้ฟังเสียงกันคร่าวๆไปแล้วนะครับสำหรับดอก ที เค Series อ่า ที เค Series อ่ายี่สิบห้า มิลนะครับรวมถึง ที เค สิบแปด นิ้ว Series ของ สี่สิบ มิลนะครับ ได้พอโทนโฉมมาแล้วแล้วยังไงก็ติดต่อเข้ามาครับขอค่าพารามิเตอร์มีให้นะครับขอบคุณมากครับ